สวัสดีครับ วันนี้ดิวอยู่ที่ลอตเต้นะครับทุกคนวันนี้ดิวมาช่วงกลางวันนะครับมาดูซากุระที่ประเทศเกาหลีใต้สวยมาก สวยเหมือนเดิมครับ
โห
เอ่อเขาจะเป็นแบบ กลางแม่น้ำครับแล้วก็เป็นซากุระนะครับสวยมากๆเลยเดี๋ยววันนี้น้องดิวจะพาเดินชมด้วยนะครับว่าบรรยากาศช่วงกลางวันเป็นยังไงนะครับแต่อากาศเย็นมากทุกคน
อากาศดีมากครับ ว้าวสวยมาก
สวยเลยอ่ะ นี่ครับซากุระ so beautiful มากเลยครับ คนไหนติดตามน้องดิวนะครับวันนี้ก็เหมือนเดิมครับเก็บภาพบรรยากาศที่เกาหลีมาฝากวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
วันนี้วันที่ห้าครับ
ประมาณวันที่ห้าเมษา
ครับผม
ซึ่งอากาศบ้านเราน่าจะร้อนนะครับแต่ว่าที่นี่เย็นสบายครับทุกคนหอบความเย็นมาให้นะครับ
ว้าว
ซากุระสวยมาก ฝั่งนู้นจะเป็นสวนสนุกครับ ฝั่งนู้นจะเป็นสวนสนุกครับสวยมากเลยครับ เทศกาลดอกซากุระครับ ว้าว สวยมากๆเลยครับเดี๋ยวน้องดิวพาไปดูใกล้ๆ สวัสดีครับเดี๋ยวตอนนี้นะน้องดิวพาไปดูดอกซากุระนะครับดอกไม้สวยมากนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปตรงนี้นะครับเพื่อไปดูดอกซากุระข้างล่างนะครับว่าจะสวยสักแค่ไหนทุกคนฝั่งนี้จะเป็นตึกลอตเต้
โอ้
ตึกสวยมากครับทุกคน
จำเสียงได้
น่ารัก sorry sorry
ว้าวทุกคน
จะตกบันไดอยู่ละ
นี่ครับ และตอนนี้นะครับน้องดิวอยู่ที่ เขาเรียกอะไรนะ
ลอตสวนสนุกลอตเต้
สวนสนุกลอตเต้นะครับสวยมากเลยแม่แม่ บรรยากาศดีมากพี่เอ็นดูดิ
ว้าว
ทุกคนบรรยากาศดีมากเลยอ่ะเอาภาพบรรยากาศเทศกาลซากุระมาฝากคนไทยนะครับทุกคนคนไหนที่แบบติดตามคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะเดี๋ยวเอาบรรยากาศสวยๆมาฝาก
เราจะเดินมา
อู
แล้วมุมนี้นะครับก็เป็นซุ้มทางโค้งนะครับตามมาเลย
้ อู้
มันก็จะเป็นแบบเดิน วนข้ามแบบตรงกลางแม่น้ำนะครับ สวยมากทุกคน เกิดมาครั้งหนึ่งเพิ่งได้เคยเห็นครับทุกคนซากุระ ที่ ประเทศเกาหลี โอ้ ผู้ใดบ่เคยเบิ่งกลับมาเบิ่งนะครับฝากคลิปนี้ไปถึงแฟนคลับเด้อพี่น้องได้เบิ่งกันนะครับสวยไหมพี่เอ็น
สวยมากครับ
งามหลายเด้อพี่น้องนะครับอากาศก็ดีและที่สำคัญกะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้อย่าลืมเด้อกดแชร์ให้อายพร้อม สวยมากเลยอ่ะ